จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือสายพันธุ์เดียวกันน่ะเนาะผมคงไม่กล้าการันตี
17 พฤษภาคม 2567 ได้มีโอกาสต้อนรับนักพัฒนาเชิงธุรกิจของกระทรวงเกษตรนะครับ
วันนี้สมาชิกมาเกือบครบแล้ว เดี๋ยวผมแนะนำสมาชิก เพราะอะไรถึงแนะนำสมาชิกรู้ป่ะ สมาชิกเขาต้องไปทำกับข้าวให้เราทาน นะผมแนะนำคนแรกเลยนะ ตัวประธานคนแรกของวิสาหกิจชุมชนเราก็คือพี่บังออนไกรสิงห์นะคะ ผมจะแนะนำตามอายุนะ คนนี้อายุแต่มาที่หลังพี่บังออน เป็นแม่ยาย เป็นเจ้าของบ้านหลังสีฟ้าฟ้าๆนั่นน่ะ ชื่อคุณรัตดาคลามอยู่ 74ขยับมา คุณสมหมายสามโนขยับมา คุณสวัยไตรโมขยับมา คุณอารีไตรโมขยับมา คุณบัญชาพุทธางกูร แล้วก็คุณปวีนาไกรสิงห์
ทางเราก็ได้แนะนำวิธีการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนของเรา ว่าทำอะไรไปบ้างเป็นมาอย่างไร เอาของไปขายที่ไหน ประสบปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็คาดว่าจะพัฒนาอะไรต่อไป ก็ประมาณเนี้ยแหละ กลุ่มผู้สนใจทั้งหลายก็ช่วยกันซักช่วยกันถาม ว่าไอ้นู่นทำยังไงไอ้นี่ทำยังไง โดยเฉพาะระบบบัญชี ซึ่งเป็นระบบที่มีปัญหายุ่งยากกับทุกๆวิสาหกิจชุมชนเลย ทางวิสาหกิจชุมชนของเราก็เป็นหนึ่งในนั้น ระบบบัญชีระบบหลังบ้าน ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ เหมือนอย่างที่ทางภาครัฐเขาทำไว้เขากะเอาไว้ แต่เราก็พยายามดำเนินตามไปนะครับ งานเนี้ยก็มีพูดมีคุยกันเรื่อง จะทำบัญชียังไง และจะทำอย่างไรกับเมลอนที่เหลืออยู่ จะพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นได้ไหมเวลาขายขายแบบไหน
ได้เข้าไม่ให้เข้า แสดงว่าตลาดยังไม่มีปัญหา
อันเนี้ยเป็นของว่างนะครับเป็นเค้กมะม่วงนะ
นี่คือตลาด เราเรียกว่า on ground แต่ตลาดออนไลน์เราเดี๋ยวก็ไปเปิดเอาเอง
ทำเมื่อคืนนี้เอง ก็เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีเหมือนกัน ท่านอาจารย์ของกลุ่มก็ได้มาพูดอยู่หน้าเวทีด้วยกัน ก็แนะนำนู่นแนะนำนี่ให้กับพวกลูกศิษย์ทั้งหลาย แล้วก็มีการตกลงกันว่าจะต้องทำอะไรที่ไหนอย่างไร งานเนี้ยละออฟาร์มเต็มที่เลยนะละออฟาร์ม